ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อำเภอ เวียงสาจังหวัดน่านนะครับ วันนี้เรามา ชมมาดูเมืองเวียงสากันนะครับ ว่าเขาเป็นลักษณะ เป็นเมืองยังไงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เจริญแค่ไหนนะครับ MR.DRIVER ครับพาเพื่อนๆมารีวิวตัวอำเภอ เวียงสาจังหวัดน่านครับผมตอนนี้เราก็เข้าไปยังตัวอำเภอแล้วนะครับผม ครับตรงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอำเภอเลยนะครับ ตอนนี้ครับตัวอำเภอเวียงสาเลยนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็น สี่แยกไฟแดงนะครับ นี่เลยอำเภอ เวียงสา ตอนนี้เราเดินทางมาจากอำเภอนาน้อยนะครับผมจะเข้าไปยังอำเภอเวียงสาแล้วก็เข้าไปยังตัวเมืองน่านแล้วก็กลับจังหวัดเชียงรายทางอำเภอบ้านหลวงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เลิกงานครับ 5:30 นนะครับ ตอนนี้นะเวลา 5:30 นแล้วนะครับผม อำเภอเวียงสาก็เป็นอำเภอหนึ่งที่เจริญของจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็เป็น อำเภอที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นอำเภอนาน้อยนะครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ตรงไปก็จะไปออกถนนสายน่านเวียงสาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะได้กลับรถ เราก็ต้องไปซ้ายนะครับผม ซ้ายเลยอันนี้เป็นสี่แยกไฟแดง สี่แยกกลางเวียงเลยก็ว่าได้นะครับของอำเภอเวียงสานะครับ ก็ คึกคัก ครับคึกคักพอสมควรนะครับผม มีห้างแว่นท็อปเจริญ โซนนี้เป็นโซนตลาดโซนอำเภอ นะครับ นี่เป็นตลาดขายจักรยาน นะ มีคลินิกหมอ นะครับ ธนาคารออมสิน อยู่ฝั่งขวามือ นะครับผม ทางด้านซ้ายเป็นปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับ ด้านซ้าย รีสอร์ทโรงแรมก็เยอะครับอำเภอนี้ คึกคักดีนะครับ นี่ ด้านหน้าเราก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตท.นะครับผม ด้านหน้านั้นนะครับเป็นปั๊มน้ำมันปตท.แล้วก็เลยไปก็จะเป็น สามแยกไฟแดงนะครับถ้าเรา เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะไปอำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่นะครับ ถ้าเราไปขวาก็จะเข้าไปยังตัวเมืองน่านนะครับ นี่ครับป้ายบอกเลยตรงนี้นะครับ ไปแพร่93นะครับไปน่าน25นี่ครับ มีป้ายบอก โอ้ยย้อนแสงจังมืดเลย มองอะไรไม่เห็นเลย เนี่ยครับ ไปร้องกวางตรงไปแพร่ตรงไปน่านก็เลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับผม